สวัสดีครับ กลับมาพบกับน้าเตี้ยปืนโตกันเหมือนเดิมกับช่องวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเน้นๆ ข้อมูลครบถ้วนพร้อมฟันธงตรงเป้า มาถึงวันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน จะเป็นวันสุดท้ายของโปรแกรมทีมชาติในช่วงนี้ โดยที่ฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกของโซนยุโรป ยังคงเป็นรายการหลักที่จะได้บทสรุปทีมที่เข้ารอบโดยอัตโนมัติ และก็มีหลายคู่ที่ต้องมาแย่งตั๋วกันเองในนัดสุดท้าย ติดตามการวิเคราะห์ของคู่นี้รวมถึงคู่อื่นกันได้จากช่องนี้นะครับ เช่นเดียวกับอีกช่องทางที่อยากให้ติดตามคือกลุ่ม VIP บอลสดของเรา เรามีตัวทีเด็ดแบบ VIP ให้ทุกวัน รวมถึงเช็คผลงานย้อนหลังกันได้ด้วย กดเข้ากลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างได้เหมือนเดิม ส่วนโปรแกรมวันนี้มีคู่ไหนน่าสนใจกันบ้างไปติดตามกันเลยครับ ในฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกของโซนยุโรปก็จะมีเกมระหว่างสเปนพบตุรกี สกอตแลนด์พบเดนมาร์ก บัลแกเรียพบจอร์เจีย สวีเดนพบสโลวีเนีย โคโซโวพบสวิตเซอร์แลนด์ เบลารุสพบกรีซ ออสเตรียพบบอสเนีย และก็เวลส์พบมาซิโดเนียเหนือ นอกจากนี้ยังมีบราซิลซีเรียอีกหนึ่งคู่ เกมระหว่างโบตาโฟโกอาเจพบกับสปอร์ตเรซิเฟ่ ไปเริ่มคู่แรกในคัดบอลโลกของเกมกลุ่ม E นะครับ เกมระหว่างสเปนกับตุรกี ลงสนามในเวลา 02:45 นาที ผลงานในรอบคัดเลือกที่ผ่านมา สเปนชนะ 5 นัดรวดมี 15 คะแนนเต็มเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม แต่ว่ายังไม่การันตีการเป็นแชมป์แบบ 100% ขณะที่ตุรกีอยู่อันดับ 2 ด้วยการมี 12 คะแนน ยังมีความเป็นไปได้ในทางทฤษฎีที่จะแซงสเปนเป็นแชมป์กลุ่มได้ ฟอร์มนัดหลังสุดสเปนก็ชนะได้ทั้งหมดแล้วก็ไม่เสียประตูเลยนะครับ โดยเมื่อ 3 วันที่แล้วเพิ่งจะเอาชนะจอร์เจีย 4-0 ส่วนทางฝั่งตุรกีชนะได้ 4 นัดแล้วก็แพ้ไป 1 นัด นัดที่แพ้ก็คือการแพ้คาบ้านต่อสเปน 0-6 ผลการพบกันที่ผ่านมาในช่วง 15 ปีหลังสุดคู่นี้เคยเจอกัน 2 นัด สเปนชนะได้ขาดลอยทั้ง 3-0 แล้วก็ล่าสุด 6-0 เมื่อเดือนกันยายน ความพร้อมล่าสุดของทั้ง 2 ทีม สเปนของกุนซือหลุยส์เดลาฟอนเต้ต้องรอประเมินความฟิตของดีนเฮาเซนกองหลังจากเรอัลมาดริดที่มีปัญหาบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้ช่วยทีมนัดล่าสุด ถ้าไม่ไหวจะเป็นเปากูบาซี่จากบาร์เซโลนาลงตัวจริงต่อไป ส่วนตุรกีของกุนซือวินเชนโซมอนเตล่าจะไม่มีคายไอฮานที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ ส่วนที่ต้องเช็คฟิตก่อนเกมก็คือฮาคานชาลาโนลูจอมทัพจากอินเตอร์มิลาน แล้วก็เอมีฮานท็อปชูจากเบซิกตัส คาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามของทั้งคู่ เจ้าถิ่นสเปนวันนี้ก็จะมีมิเกลโอยาซาบาวที่ยิง 2 ประตูนัดล่าสุด เล่นเกมลุกร่วมกับทางเฟรานตอเรส อีกตำแหน่งอาจเป็นเยเรมี่ปีโน่ได้ลงแทนอเล็กซ์บาเอนาแดนกลางนำโดยมาตินซูเบเมนดี้กับมิเกลเมริโนจากอาร์เซนอล ส่วนเกมรับน่าจะเป็นเซตเดิม ทางฝั่งตุรกีก็จะใช้เคลิมอักตูโคกูเป็นหน้าเป้า แล้วก็มีเคนานยิลดิสจากยูเวนตุส รวมถึงอาดากูเลอร์จากเรอัลมาดริดคอยปั้นเกม ส่วนชาลาโนลูน่าจะฟิตลงคุมแดนกลางให้กับทีมได้ เลทเปิดให้สเปนเหนือกว่า 1.75 เงื่อนไขของคู่นี้ตุรกีต้องบุกชนะสเปน 7 ประตูเท่านั้นจึงจะแซงคว้าแชมป์กลุ่มได้ในทางปฏิบัติแทบเป็นไปไม่ได้เจอกันนัดแรกตุรกีก็โดนสเปนบุกถล่มคาบ้านถึงครึ่งโหลนัดนี้ยังคงเป็นสเปนที่ดูเหนือกว่าเกมรุกมีประสิทธิภาพสุดๆขณะที่แดนกลางก็คุมเกมได้อย่างยอดเยี่ยม สเปนขอเพียงแค่เสมอก็เป็นแชมป์กลุ่มแต่มองถึงชัยชนะเพื่อฉลองให้เต็มที่กับแฟนบอลเกมนี้นวดไปเรื่อยๆน่าจะหาช่องเจาะเข้าทำไม่ยากก่อนย้ำแค้นเอาชนะตุรกีได้อีกครั้งในสกอร์ 3-0 ต่อกันที่เกมระหว่างสกอตแลนด์กับเดนมาร์กในกลุ่ม C ลงสนามเวลา 02:45 น.ผลงานในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาเจ้าถิ่นสกอตแลนด์เพิ่งจะแพ้กรีซมาน่าเสียดาย 2-3 ในนัดล่าสุดทำให้มี 10 คะแนนจาก 5 นัดยังอยู่ที่ 2 ของกลุ่มส่วนเดนมาร์กไม่ชนะนัดล่าสุดเช่นกันหลังได้เพียงเสมอเบลารุสในบ้านตัวเอง 2-2 แต่ก็ทำให้มีเพิ่มเป็น 11 คะแนนมากกว่าสกอตแลนด์ 1 คะแนน ฟอร์มนัดหลังสุดของทั้งคู่สกอตแลนด์เกมล่าสุดที่แพ้กรีซก็เป็นการแพ้นัดแรกในรอบคัดเลือกก่อนหน้านี้มีชนะมา 3 นัดแล้วก็เสมอ 1 นัด ส่วนเดนมาร์กใน 5 นัดหลังสุดมีเสมอไป 2 นัดอีก 3 นัดก็ชนะได้ทั้งหมดผลการพบกัน 5 นัดหลังสุดสกอตแลนด์ชนะได้ 3 นัดเดนมาร์กชนะ 1 นัดแล้วก็เสมอกันไป 1 นัดโดย 3 นัดที่สกอตแลนด์ชนะได้ก็เป็นการเล่นในบ้านทั้งหมดส่วนความพร้อมล่าสุดของทั้ง 2 ทีม วิลลี่กิมอร์แล้วก็เลนนอนมิลเลอร์ 2 กองกลางของสกอตแลนด์ถอนตัวไปแล้วเพราะว่าหายเจ็บไม่ทันส่วนตำแหน่งอื่นไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ทางฝั่งทีมเยือนเดนมาร์กต้องลุ้นความฟิตของมอร์เทนฮูมันกองกลางจากสปอร์ติ้งลิสบอนที่เป็นแค่สำรองนัดล่าสุด ส่วนที่เป็นปัญหาใหญ่ในตอนนี้ก็คือมีผู้เล่นป่วยถึง 3 คนทั้งลัสวุฒฮอยลุนกองหน้าตัวเก่งรวมถึง 2 กองหลังทั้งโยอาคิมอันเดอร์เซนและก็ลัสมุสคริสเตนเซน คาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามสกอตแลนด์วันนี้ก็จะมีเชอดัมเป็นหน้าเป้าเหมือนเดิมแม้นัดล่าสุดจะพลาดโอกาสไปหลายครั้งส่วนเคทกอร์ดอนผู้รักษาประตูวัย 42 ปีจะลงเฝ้าเสาต่อไปแกนหลักอื่นอย่างสกอตแม็กโทมิเน่ลุยส์เฟอร์กูสันจอห์นแม็กกินรวมถึงแบรนด์คริสตี้แล้วก็เบนโดกที่ยิงประตูนัดล่าสุดได้ก็พร้อมช่วยทีม ส่วนเดนมาร์กน่าจะได้มอร์เทนฮูมันผ่านความฟิตลงคุมแดนกลาง ขณะที่หน้าเป้าหากลัสวุฒฮอยลุนฟิตไม่ทันโยนัสวินจะได้เล่นแทนเช่นเดียวกับยานิกเวสเตอร์การ์ดที่พร้อมลงแทนโยอาคิมอันเดอร์เซน เรทเปิดให้เดนมาร์กเหนือกว่า 0.25 เงื่อนไขในเกมนี้ของสกอตแลนด์ไม่เปลี่ยนแม้นัดล่าสุดจะแพ้มานะครับโดยเกมนี้ต้องชนะให้ได้เท่านั้นเพื่อเป็นแชมป์กลุ่มขณะที่เดนมาร์กขอแค่เสมอก็พอแต่ก็เชื่อว่ามาแบบหวังชนะเช่นกัน เทียบความพร้อมล่าสุดแล้วสกอตแลนด์สมบูรณ์มากกว่าต่างจากเดนมาร์กที่ในทีมโดนไวรัสเล่นงานกันหลายคนเป็นตัวหลักทั้งนั้นและในเรื่องของสปิริตนักสู้สกอตแลนด์ก็ไม่เป็นรองใครเกมในบ้านแบบนี้ใส่เกินร้อยแน่นอนโอกาสจบเสมอมีสูงสำหรับคู่นี้เพราะเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีแต่วัดใจสกอตแลนด์ไปเลยเล่นเพื่อชนะเสียงเชียร์ในบ้านก็จะเป็นอีกปัจจัยสำคัญช่วยให้ทำภารกิจสำเร็จเอาชนะเดนมาร์กไปได้2-1 ซึ่งจะทำให้พลิกคว้าตำแหน่งแชมป์กลุ่มและได้ตั๋วอัตโนมัติลุยรอบสุดท้าย ต่อกันที่เกมระหว่างบัลแกเรียกับจอร์เจียในกลุ่ม E ลงสนามเวลา 2:45 น.ผลงานในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาบัลแกเรียแพ้รวดตลอด 5 นัดตกรอบแบบไม่มีคะแนนติดมือส่วนจอร์เจียตกรอบไปแล้วเช่นกันมีเพียง 3 คะแนนจาก 5 นัด ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่บัลแกเรียก็แพ้รวด 5 นัดเพราะว่าเป็นคัดบอลโลกทั้งหมดส่วนจอร์เจียดีกว่าเล็กน้อยตรงที่ชนะ 1 นัดในเกมที่เจอกับบัลแกเรียที่เหลือก็แพ้ทั้งหมดผลการพบกันที่ผ่านมาโดยในช่วง 15 ปีหลังสุดเจอกัน 4 นัดด้วยกันจอร์เจียชนะได้ 2 นัดบัลแกเรียชนะ 1 นัดแล้วก็เสมอกันไปอีกนัด ขณะที่ความพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นบัลแกเรียไม่มีใครเจ็บเพิ่มจากเกมล่าสุดแต่ก็เตรียมที่จะ rotation นักเตะอยู่แล้วเพราะว่าตกรอบไปแล้ว ส่วนทางฝั่งจอร์เจียจะขาดจอร์จมิคาตัสเซ่กองหน้าบียาร์เรอัลที่มีปัญหาบาดเจ็บ ในรายของจอร์จี้โคโชรัชวิลลี่กองกลางสปอร์ติ้งลิสบอนที่ติดโทษแบนในเกมพบสเปนก็จะกลับมาช่วยทีมอีกครั้ง คาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามบัลแกเรียอาจปรับทัพจากเกมที่แพ้ตุรกี 0-2 ด้วยการส่งมาตินมินเชฟมารินเพสคอฟแล้วก็วลาดิเมียร์นิโครอฟเป็นตัวจริงแต่หน้าเป้ายังจะเป็นคิริลเดสปอดอฟเหมือนเดิม ทางฝั่งจอร์เจียจอร์จี้โคโชรัชวิลลี่ที่พ้นโทษแบนกลับมาก็จะกลับมาลุยตรงกลางอีกครั้งส่วนกูรามคาเชียแล้วก็จอร์จี้กูริชวิลลี่มีโอกาสได้สลับลงตัวจริงโดยที่2แข้งดังจอร์จี้มาบารัชวิลลี่จากลิเวอร์พูลแล้วก็ควิชาคาวารัสเคเลียจากปารีสแซงต์แชร์กแมงพร้อมลงสนามเหมือนเดิม เลทเปิดให้จอร์เจียเหนือกว่า 1.0 ทั้ง2ทีมตกรอบไปแล้วไม่มีผลอะไรในเกมนี้และจะเปลี่ยนทีมหลายตำแหน่งทำให้เกมออกได้ทุกหน้าแต่เทียบคุณภาพโดยรวมจอร์เจียแสดงให้เห็นถึงคุณภาพที่ดีกว่าทั้งเรื่องของเกมรุกแล้วก็เกมรับส่วนบัลแกเรียมาตรฐานฟุตบอลตกต่ำอย่างต่อเนื่องเฉพาะในคัดบอลโลกครั้งนี้ 5 นัดก็ยิงได้แค่ประตูเดียวและเสียไปถึง 18 ประตูแม้นัดนี้เล่นในบ้านต้องการส่งท้ายให้สวยงามแต่ดูแล้วคงเป็นไปได้ยากน่าจะเป็นจอร์เจียทำได้ดีกว่าบุกชนะได้ตามเป้าและน่าจะชนะถึง2-0ด้วย มาถึงคู่ที่ 4 นะครับเกมระหว่างสวีเดนพบกับสโลวีเนียเป็นเกมในกลุ่ม B ลงสนามเวลา 2:45 น.ผลงานในรอบคัดเลือกที่ผ่านมา สวีเดนอยู่อันดับ 4 เป็นบ๊วยของกลุ่มจากการมีเพียงคะแนนเดียวใน 5 นัดแต่ยังมีโอกาสได้ไปบอลโลกจากผลงานในเนชั่นลีกซึ่งทำให้ได้สิทธิ์เพย์ออฟ ขณะที่สโลวีเนียตกรอบสนิทมีเพียง 3 คะแนนและจะไม่มีช่องทางอื่นใดให้ได้ลุ้นไปเล่นบอลโลกในปีหน้าอีกด้วย ฟอร์มนัดหลังสุดของทั้งคู่สวีเดนแพ้รวดตลอด 4 นัดหลัง ส่วนนัดเดียวที่เสมอแล้วก็มีแต้มในคัดบอลโลกครั้งนี้ก็คือการเสมอสโลวีเนีย 2-2 ทางฝั่งสโลวีเนียไม่ชนะเลยใน 5 นัดหลังสุด เป็นการเสมอถึง 3 นัดแล้วก็แพ้ไป 2 นัด การเจอกันที่ผ่านมาคู่นี้เคยเจอกัน 4 นัดในช่วง 15 ปีหลัง เสมอกันไป 3 นัด แล้วก็อีกนัดเป็นสวีเดนที่ชนะได้ ส่วนความพร้อมล่าสุด สวีเดนต้องลุ้นความฟิตของเอมิลโฮมแล้วก็ลูคัสเบิร์กวาลที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ ส่วนที่เจ็บแล้วก็ไม่ได้ติดทีมชุดนี้ก็คือวิกตอร์ ยูเคเรส ดาวยิงจากอาร์เซนอล ทางฝั่งสโลวีเนียไม่มีใครเจ็บเพิ่มจากนัดล่าสุด แต่มีติดโทษแบน1รายก็คือเปตาสโตยาโนวิชส่วนที่เจ็บอยู่แล้วแล้วก็ถอนตัวไปก็คือทางเบนจามินเชสโกกองหน้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนาม สวีเดนเจ้าถิ่นวันนี้น่าจะส่งอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าจากลิเวอร์พูลที่เป็นสำรองนัดล่าสุดให้ลงตัวจริง เล่นเกมลุกร่วมกับทางเบนจามินนีแกรนแล้วก็แอนโทนีเอลังกาส่วนวิกตอร์ลินเดเลิฟที่ไม่ได้เล่นในเกมแพ้สวิตเซอร์แลนด์ต้องลุ้นว่าจะกลับมามีชื่อในทีมหรือไม่ ทางฝั่งสโลวีเนียน่าจะมีการปรับหลายตำแหน่งเปิดโอกาสให้เบนจามินเวอร์บิชเดยันเปโตวิชแล้วก็เนตกรานดิซาได้ลงตัวจริง ส่วนอันดัสบอล่าที่ยิงมากสุดของทีมชุดนี้ 12 ประตู ก็จะออกสตาร์ทในแดนหน้าเหมือนเดิมเรทคู่นี้เปิดให้สวีเดนเหนือกว่า 1.0 ด้วยกัน ผลงานแย่ด้วยกันทั้ง 2 ทีม แต่สวีเดนยังมีความหวังในรอบเพย์ออฟและนัดนี้เป็นการเล่นในบ้านส่งท้าย นักเตะยังคงเต็มที่เหมือนเดิมเพื่อตอบแทนแฟนบอล ส่วนสโลวีเนียมาเล่นให้ครบตามโปรแกรมเท่านั้น เทียบความมุ่งมั่นแล้วสวีเดนยังพอมีอยู่บ้าง น่าจะมีฮึดเก็บชัยชนะนัดแรกได้สำเร็จที่สกอร์ 1-0 และหากช่วงท้ายสโลวีเนียเล่นแบบไม่เอาอะไรแล้ว สวีเดนก็มีลุ้นชนะ 2-0 ได้เช่นกัน ต่อกันที่อีกคู่ของกลุ่ม B เกมระหว่างโคโซโวพบกับสวิตเซอร์แลนด์ในเวลา 02:45 น.ผลงานในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาโคโซโวทำได้ดีทีเดียวในคัดบอลโลกครั้งนี้ที่รั้งอันดับ 2 ของกลุ่มจากการมี 10 คะแนน การันตีพื้นที่เพย์ออฟแน่นอนแล้ว และมีลุ้นเป็นแชมป์กลุ่มด้วย ส่วนสวิตเซอร์แลนด์นำจ่าฝูงของกลุ่มด้วยการมี 13 คะแนน และถ้าเกมนี้แพ้ไม่เกิน 5 ประตู ก็จะคว้าแชมป์กลุ่ม ได้ตั๋วลุยบอลโลกปีหน้าโดยอัตโนมัติ ฟอร์มล่าสุดของทั้ง 2 ทีมโคโซโวก็ชนะได้ 3 นัดเสมอ 1 นัด และนัดเดียวที่แพ้ก็คือแพ้สวิตเซอร์แลนด์ 0-4 ส่วนทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์มีหลุดเสมอนัดเดียวในเกมเยือนสโลวีเนียที่เหลือชนะได้ทั้งหมด โดยที่เกมรับเสียเพียงประตูเดียวเท่านั้น นัดล่าสุดก็คือการเปิดลังเอาชนะสวีเดนไปได้ 4-1 คู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมด 4 นัดด้วยกัน เสมอกันไปถึง 3 นัด แล้วก็อีกนัดเป็นสวิตเซอร์แลนด์ที่ชนะ 4-0 ซึ่งก็คือคัดบอลโลกเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ขณะที่ความพร้อมล่าสุดโคโซโวไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บจากเกมล่าสุดทำให้พร้อมส่งชุดเดิมลงสนามได้ ส่วนทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ก็ผ่านเกมล่าสุดกับสวีเดนโดยที่ไม่มีใครเจ็บเพิ่มเช่นกัน ไปดูการจัดทัพที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมกันครับ เจ้าถิ่นโคโซโววันนี้ฟิสนิกอัลลานีที่ยิงประตูได้นัดล่าสุดจะจับคู่กับเวดัตมูริกี้กองหน้าตัวเก่งจากมายอร์กาในแดนหน้าส่วนแกนหลักอื่นอย่างอาเมียรามานีเอลวิสเล็กเบชายเมอร์กิมไวโวดาและก็เลออนอับดุมราฮูพร้อมช่วยทีมทั้งหมด ทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ในแนวรุกทั้งแดนเอนดอยบิลเอมโบโลแล้วก็รูเบนวากาสที่ยิงประตูได้ทั้งหมดในนัดล่าสุดก็พร้อมประสานงานกันเหมือนเดิมตรงกลางนำโดยกานิชาก้าแล้วก็มิเชลอาบิเซอร์ขณะที่นิโกเอเวดีและก็มาเนลอาคานจีจะจับคู่กันในตำแหน่งเซนเตอร์เหมือนเดิม เลทคู่นี้เปิดให้สวิตเซอร์แลนด์เหนือกว่า 1.0 ด้วยกัน แม้เป็นเกมตัดสินแชมป์กลุ่มแต่ด้วยประตูได้เสียที่ต่างกันเยอะสวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่น่าจะพลาดการเป็นแชมป์ตรงนี้ทำให้การเล่นของทีมเยือนไม่ได้เร่งเครื่องหรือว่าโหมจนเกินไปส่วนโคโซโวเต็มที่เหมือนเดิมเพราะเป็นเกมในบ้านและที่ผ่านมาก็แข็งแกร่งสุดๆเกมนี้จึงน่าจะสู้กับสวิตเซอร์แลนด์ได้แบบไม่เป็นรองก่อนจบที่ผลเสมอ 1-1 โคโซโวจะได้สิทธิ์เพย์ออฟเพื่อลุ้นไปบอลโลกต่อไป ต่อกันที่เกมระหว่างเบลารุสกับกรีซในกลุ่ม C ลงสนามเวลา 2:45 น.ทั้ง2ทีมตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยเบลารุสจบตำแหน่งบ๊วยของกลุ่มมีเพียงคะแนนเดียวจาก 5 นัดส่วนกรีซก็จบอันดับ 3 แน่นอนแล้วมีอยู่ 6 คะแนนนัดล่าสุดก็ชนะสกอตแลนด์มาได้ 3-2 ฟอร์มนัดหลังสุดของทั้งคู่เบลารุสทำเซอร์ไพรส์บุกเสมอเดนมาร์ก 2-2 เป็นการเสมอนัดแรกและก็ได้คะแนนแรกของคัดบอลโลกครั้งนี้ก่อนหน้านั้นมีแพ้มา 4 นัดติดต่อกัน ส่วนทางฝั่งกรีซเบียดชนะสกอตแลนด์ 3-2 นัดล่าสุดทำให้ชนะได้ 2 นัดจาก 5 นัดและก็ที่เหลือ 3 นัดแพ้หมด ผลการพบกันที่ผ่านมาเคยเจอกัน 2 นัดด้วยกันนะครับก็ชนะได้ฝั่งละนัดโดยในคัดบอลโลกครั้งนี้เป็นกรีซที่เปิดบ้านชนะได้ถึง 5-1 ส่วนความพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นเบลารุสจะไม่มีคิริลเพเชนินแบ็กซ้ายที่ติดโทษแบนหลังได้ใบเหลืองครบโควต้าส่วนตำแหน่งอื่นไม่มีใครเจ็บเพิ่ม ทางฝั่งกรีซอนาตาซิออสบาคาเซตัสกองกลางกัปตันทีมจะไม่สามารถช่วยทีมได้เนื่องจากได้ใบแดงเกมล่าสุดทำให้ติดโทษแบนส่วนคอนสแตนตินอสมาร์โลปานอสกองหลังจากเวสต์แฮมไม่มีชื่ออยู่แล้วเพราะว่าบาดเจ็บคาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามเจ้าถิ่นเบลารุสในเกมรุกก็จะมีวิตาลีลิซาโกวิชเป็นหน้าเป้าส่วนนิกิต้าเดมเชนโกวาเลรี่โกรไมโกจะปั้นเกมอยู่ข้างหลังโดยเกมล่าสุดที่เสมอเดนมาร์กทั้งเดมเชนโกแล้วก็โกไมโกยิงประตูได้ทั้งคู่ทางฝั่งทีมเยือนกรีซวันนี้ก็จะมีวานเกลิสพาบลิดิสดาวยิงจากเบนฟิก้าเป็นหน้าเป้าเหมือนเดิมตำแหน่งเพย์เมเกอร์ของบาคาเซตาที่ติดโทษแบนน่าจะเป็นจอจอสมาซูรัสตัวเก่าอีกรายได้ลงสนามแทนเลทเปิดให้กรีซเหนือกว่า 1.5 คู่นี้ไม่มีผลอะไรแล้วเล่นให้ครบตามโปรแกรมเท่านั้นโดยกรีซอาจจะดูเหนือกว่าในเรื่องของชื่อชั้นและเกรดบอลทว่าเกมเยือนก็ไม่น่าไว้วางใจอีกทั้งเบลารุสได้กำลังใจมาเพียบจากการเสมอเดนมาร์กเมื่อ3วันที่แล้วนัดนี้กลับมาเล่นในบ้านน่าจะทำได้ดีอีกครั้ง เลเปิดให้กรีซบังคับยิง2ลูกแบบนี้ก็ไม่ง่ายอย่างแน่นอนดังนั้นลุ้นเบลารุสดีกว่าหากแพ้ก็ไม่น่าจะเกิน1ประตูโดยกรีซอาจเบียดชนะได้หวุดหวิดที่2-1 ไปกันที่เกมระหว่างออสเตรียกับบอสเนียลงสนามเวลา 02:45 น.ซึ่งเป็นเกมในกลุ่ม H นะครับ ผลงานในรอบคัดเลือกครั้งนี้ออสเตรียของกุนซือลาฟลังนิกยังคงนำจ่าฝูงของกลุ่มด้วยการมี18คะแนนจาก7นัด ขณะที่บอสเนียที่คุมโดยเซอร์เกย์บาบาเลสเพิ่งเปิดบ้านชนะโรมาเนียนัดล่าสุดได้ทำให้ได้ลุ้นตำแหน่งแชมป์กลุ่มจนถึงนัดสุดท้ายตอนนี้มี16คะแนนตามหลังออสเตรีย2คะแนนด้วยกัน ฟอร์มนัดหลังสุดของทั้ง2ทีมออสเตรียก็ชนะได้4นัดแล้วก็มีแพ้ไป1นัดขณะที่บอสเนียชนะ3นัดเสมอ1นัดแล้วก็แพ้1นัดซึ่ง1นัดที่แพ้ก็คือการแพ้ออสเตรียคาบ้านเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาทั้ง2ทีมเคยเจอกันมาทั้งหมด4นัดด้วยกันผลงานสูสีเลยนะครับชนะได้ฝั่งละนัดแล้วก็เสมอกันไปอีก2นัด ส่วนความพร้อมล่าสุดออสเตรียไม่มีใครเจ็บเพิ่มหรือว่าติดโทษแบนส่วนมักซิมิเลียนเวอร์เบอร์แล้วก็เกรนอตทอยเนอร์บาดเจ็บอยู่แล้วไม่มีชื่อในทีม ทางฝั่งบอสเนียมีปัญหาใหญ่เลยคือมีผู้เล่นติดโทษแบนถึง3คนไม่ว่าจะเป็นเชนิสบูนิตนิโคลาคาติดและก็อามาเดดิช ซึ่งนัดล่าสุดก็เป็นตัวจริงทั้งหมดแต่ก็จะได้ทางอีวานซุนยิตและก็นิฮาร์ดมูยาคิดพ้นโทษแบนสวนทางกลับมาการจัดทัพที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมนะครับ เจ้าถิ่นออสเตรียในแนวรุกก็จะมีมาโกอาร์นอโตวิชหัวหอกวัย36ปีที่นัดล่าสุดเค้นฟอร์มเก่งยิงทั้ง2ประตูให้ทีมชนะไซปรัส 2-0 ปักหลักในแดนหน้าต่อไปแล้วก็ใช้โรมาโนชมิดคริสตอฟเบลการ์เนอร์แล้วก็มาเซลซาบิเซอร์คอยปั้นเกม ส่วนบอสเนียก็มีหัวหอกจอมเก๋านำทัพเช่นกันนะครับนั่นก็คือเอดินเชโกวัย39ปีนัดล่าสุดเพิ่งจะทำประตูที่72ในการเล่นทีมชาติแล้วก็ยิงไปแล้ว5ประตูในรอบคัดเลือก เลยเปิดให้คู่นี้ออสเตรียเหนือกว่า 1.25 ทั้ง2ทีมต่างมีลุ้นคว้าตำแหน่งแชมป์กลุ่มเพื่อเข้ารอบอัตโนมัติโดยออสเตรียได้เปรียบตรงที่เสมอก็พอส่วนบอสเนียต้องชนะเท่านั้นสถานการณ์บีบให้ทีมเยือนต้องเปิดหน้าแรกซึ่งตรงนี้น่าจะเข้าทางออสเตรียที่ได้ลุ้นจากจังหวะโต้กลับหลายครั้งแน่สภาพทีมของออสเตรียก็พร้อมมากกว่าดังนั้นน่าจะเช็คบิลชนะได้ตามเป้าและลุ้นยิงมากกว่า1ประตูด้วยเพราะเกมรับบอสเนียมีรูรั่วอย่างแน่นอนจากการติดโทษแบนของผู้เล่นหลายคนโดยจะเป็นออสเตรียที่เอาชนะไปได้3-1 ผลงานในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาเวลก็ชนะลิกเกนสไตน์ได้ในเกมล่าสุดทำให้มี 13 คะแนนเท่ากับมาซิโดเนียเหนือแต่ประตูได้เสียเป็นรองจึงอยู่อันดับ 3 ของกลุ่ม ส่วนมาซิโดเนียเหนือมี 13 คะแนนเท่ากันและก็จ่าฝูงของกลุ่มก็คือเบลเยียมมี 15 คะแนน ฟอร์มนัดหลังสุดของทั้ง2ทีม เวลชนะลิกเกนสไตน์ได้นัดล่าสุดก่อนหน้านั้นก็แพ้มา 3 นัดติดขณะที่มาซิโดเนียเหนือเตรียมทีมก่อนลงเล่นเกมนี้ด้วยการอุ่นเครื่องเสมอลัตเวียทำให้เสมอตลอด 3 นัดหลังที่เหลือก็มีชนะกับแพ้อย่างละนัด ทั้ง2ทีมเคยเจอกันมา 3 นัดด้วยกันนะครับผลงานเท่ากันเลยคือชนะฝั่งละนัดแล้วก็เสมอกันไปอีก 1 นัด ขณะที่ความพร้อมล่าสุด เวลมีผู้เล่นติดโทษแบน2คนนะครับเอธานอัมปาดูกองกลางกัปตันทีมแล้วก็จอร์แดนเจมส์ที่นัดล่าสุดยิงประตูชัยให้กับทีมได้ทั้ง2คนได้ใบเหลืองครบโควต้าจากเกมล่าสุดแต่ก็มีข่าวดีคือได้แฮร์รี่วิลสันปีกตัวเก่งจากฟูลแลมพ้นโทษแบนกลับมาเช่นเดียวกับกุนซือเคลกเบรามี่ที่พร้อมกลับมาคุมทีมข้างสนามอีกครั้งหลังจากพ้นโทษแบน ทางฝั่งมาซิโดเนียเหนือไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนพร้อมส่งชุดใหญ่ลุยเต็มที่โดยในรายของเอสจานอาริออฟสกี้อดีตกองหลังลีดยูไนเต็ดไม่มีชื่อติดทีมอยู่แล้วเพราะว่าบาดเจ็บ คาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามของทั้ง2ทีมเวลวันนี้ก็จะมีจอร์จชีแฮนกองกลางจากโบตันได้โอกาสเป็นตัวจริงแทนเอธานอัมปาดูที่ติดโทษแบนส่วนแฮร์รี่วิลสันจะกลับมาปั้นเกมร่วมกับทางไบรอันจอห์นสันรวมไปถึงแดเนียลเจมส์ แล้วก็มีทางมาร์คแฮร์ริสเป็นหน้าเป้า ทางฝั่งทีมเยือนมาซิโดเนียเหนือกัปตันทีมเอนิสบาร์ดี้จะคุมแดนกลางร่วมกับทางอิสนิกอาริมีเกมรุกก็จะมีอเล็กซานดราไทคอฟสกี้ที่ยิง2ประตูในรอบคัดเลือกเป็นตัวความหวังเหมือนเดิม คู่นี้เลทเปิดให้เวลเหนือกว่า 0.75 นอกจากคะแนนของ2ทีมจะเท่ากันแล้วก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันด้วยนะครับเพราะว่าการันตีเพย์ออฟแน่นอนแล้วจากผลงานที่ดีในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกและเกมนี้ก็มีลุ้นแชมป์กลุ่มด้วยเพื่อคว้าตั๋วลุยรอบสุดท้ายโดยอัตโนมัติ โดยเวลได้เปรียบกับการเล่นในบ้านแต่มาซิโดเนียเหนือก็ถือว่าไม่หมูเป็นทีมที่แพ้ยากเกมรับเล่นกันมีวินัยน่าจะสู้กับเจ้าถิ่นได้ดีโดยเจ้าถิ่นก็มีปัญหาแน่นอนกับการที่ผู้เล่น2คนติดโทษแบนเกมน่าจะออกมาใกล้เคียงกันมากๆนะครับโดยจะเป็นทางมาซิโดเนียเหนือที่เล่นมาแบบประคองตัวก่อนบุกเสมอได้ในสกอร์1-1 คู่นี้เชียร์ไปที่มาซิโดเนียเหนือจะไม่แพ้ คู่สุดท้ายไปที่เกมระดับสโมสรกันบ้างนะครับบราซิลซีรีเอเป็นเกมระหว่างโบตาโฟโกอาร์เจเปิดลังดวลกับสปอร์ตเบรซิเฟ่ลงสนามเวลา 6:30 น.ของเช้าวันพุธตามเวลาประเทศไทย อันดับในลีกล่าสุดโบตาโฟโก RJ อยู่อันดับ 6 แข่ง 33 นัดมี 52 คะแนน ส่วนสปอร์ตเบรซิเฟ่เป็นบ๊วยของลีกนะครับ 33 นัดที่ผ่านมาเก็บไปได้เพียง 17 คะแนน ส่วนฟอร์มนัดหลังสุด เจ้าถิ่นโบตาโฟโก RJ ซึ่งคุมทีมโดยดาวิเดอันเชลอตติ ลูกชายของคาร์โลอันเชลอตติหลุดเสมอไป 3 นัดด้วยกันนะครับ แล้วก็อีก 2 นัดเป็นการชนะ ส่วนทางสปอร์ตเบรซิเฟ่แพ้รวดตลอด 5 นัดหลังสุด แล้วก็ไม่ชนะใครมา 11 นัดติดต่อกันแล้ว ดังนั้นจึงไม่แปลกที่ตอนนี้กลายเป็นทีมแรกที่ตกชั้นเป็นที่เรียบร้อย ผลการพบกัน 5 นัดสุดของคู่นี้โบตาโฟโก RJ ชนะได้ 3 นัด สปอร์ตเบรซิเฟ่ชนะ 1 นัด แล้วก็เสมอกันไปอีกนัด ส่วนความพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นโบตาโฟโก RJ ยังมีผู้เล่นเจ็บหลายคนทั้งอัลบาโร มอนโตโร บาสโตส จอร์แดน บาเรล่า คาโย มาเตอุส มาติน แล้วก็เนโต นอกจากนี้คริสเตียนลอก็ติดเล่นกับทีมชาติเอกวาดอร์ ส่วนทางฝั่งสปอร์ตเบรซิเฟ่นอกจากเฮเรดาแล้วก็เปโดอากุสโตที่เจ็บอยู่แล้ว ก็มีผู้เล่นติดโทษแบนถึง 3 คน ไม่ว่าจะเป็นเดริก ลาเซอร์ดา มาเตอุส อเล็กซานเดร์ แล้วก็ลามอน โดย 2 รายหลังได้ใบแดงในเกมล่าสุดที่แพ้คาบ้านต่อฟลาเมงโก้ 1-5 คาดการณ์ผู้เล่นที่จะลงสนามของทั้ง 2 ทีมโบตาโฟโก RJ ในแนวรุกก็จะมีคาบราเป็นหน้าเป้า ให้ทางเจฟเฟอร์สันซาฟาริโนปั้นเกมอยู่ข้างหลัง ส่วนอเล็กซ์เตลลาสอดีตแบ็กซ้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมเล่นเกมรับเหมือนเดิมฤดูกาลนี้ผลงานดีมากยิงไปแล้ว 4 ประตู ส่วนทางฝั่งสปอร์ตเบรซิเฟ่เกมรุกก็จะมีปาโปนำทัพ ส่วนเกมรับต้องปรับใหม่ส่งเอดาลัน และก็อีกอร์คาริอุส ลงเล่นแทนมาเตอุส อเล็กซานเดร์และก็รามอนที่ติดโทษแบนเหลือคู่นี้เปิดให้โบตาโฟโก RJ เหนือกว่า 1.5 ด้วยกัน โบตาโฟโกมีโอกาสดีมากๆที่จะเก็บ 3 คะแนนเพราะว่าเหนือกว่าทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผลงานโดยรวม ฟอร์มการเล่นในช่วงหลัง และก็การเล่นในบ้านตัวเอง หากไม่เจองานยากจริงๆ ก็มีแต้มได้ตลอด ส่วนสปอร์ตเบรซิเฟ่มาเยือนแบบไม่มีแรงจูงใจอะไรเหลืออีกแล้ว เพราะว่าตกชั้นไปก่อนหน้านี้ สภาพทีมก็ติดโทษแบนถึง 3 คน งานนี้โดนยับอีกแน่นอน โดยโบตาโฟโก RJ จะเปิดรังชนะขาดได้ถึง 3-0 สรุปแนวทางทั้งหมดจากน้าเตี้ยปืนโตนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ในฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกของโซนยุโรป สเปนจะชนะตุรกี 3-0 เป็นสกอร์ต่ำ สกอตแลนด์จะเบียดชนะเดนมาร์ก 2-1 เป็นสกอร์สูง บัลแกเรียจะแพ้จอร์เจีย 0-2 เป็นสกอร์ต่ำ สวีเดนจะชนะสโลวีเนีย 2-0 เป็นสกอร์ต่ำ โคโซโวจะเสมอสวิตเซอร์แลนด์ 1-1 เป็นสกอร์ต่ำ เบลารุสจะแพ้กรีซ 1-2 เป็นสกอร์สูง ออสเตรียจะชนะบอสเนีย 3-1 เป็นสกอร์สูง และเวลจะเสมอมาซิโดเนียเหนือ 1-1 เป็นสกอร์ต่ำ ส่วนบราซิลซีรีเอโบตาโฟโก RJ จะเปิดบ้านถล่มสปอร์ตเบรซิเฟ่ที่ตกชั้นไปแล้ว 3-0 จบที่สกอร์สูงสำหรับคู่นี้ ครบถ้วนสำหรับ 9 คู่ที่เป็นเกมส่งท้ายคัดบอลโลกโซนยุโรปและก็ลีกสูงสุดของบราซิลลุ้นกันต่อเนื่องจนถึงช่วงเช้า ส่วนกิจกรรมรับประกันวินบอลตายก็ห้ามพลาดเลยในเกมคู่ระหว่างสเปนกับตุรกี กดเข้ากลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างพร้อมรับตัวทีเด็ดแบบ VIP จากเราได้เช่นเคย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพรุ่งนี้วันพุธโปรแกรมฟุตบอลเริ่มปรับโหมดเข้าสู่เกมระดับสโมสรกันอีกครั้ง น้าเตี้ยมีทีเด็ดมาฝากกันเหมือนเดิม ติดตามการวิเคราะห์กันได้ ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ